ก็มีคนชอบถามเหมือนกันนะ ที่ถามว่า พระน่ะก็ดีแต่สอนคนอื่นนั่นแหละ แต่พระก็ไม่เคยสอนตัวเองเลย ก็มีคนถามอย่างนี้เยอะแยะมากมายเลย ว่าที่พระทำกิริยาแบบนั้นน่ะ ใช้ได้เหรอ พระทำแบบนั้นน่ะ ถูกหรือเปล่าทำแบบนี้มันผิดนะ อันนี้มันผิดศีลนะมันถูกนะ ก็เลยอยากจะถามกลับไปว่าไอ้คนที่ถามทั้งหลายน่ะ วันนี้มาหาความถูกต้องหรือจะมาหาความจริง ถ้าหาความถูกต้องเนี่ยในโลกใบนี้เสียปั๊บเนี่ยหายากมาก เพราะคนส่วนใหญ่จะเอาความถูกต้องและความถูกใจกลับไปหาที่ตัวเองเสมอ แต่ไม่เคยหาสิ่งดีๆเข้ากับตัวเอง แต่ถ้าเขาหาความจริงกับตัวเองแล้ว ไม่ว่าใครจะพูดอะไร จะเป็นประโยชน์สำหรับเขาเสมอ เหมือนเราโยนข้าวให้หมากิน เราไม่รู้ว่าหมาตัวนั้นมันจะมีบุญกับเราหรือเปล่า แต่เราได้มีการเสียสละและให้แล้ว หมาจะขอบคุณและไม่ขอบคุณเรา เราก็สบายใจอยากกินปลาทู เพราะกินทั้งเนื้อทั้งก้าง แต่ถ้าคนจะเข้าใจถึงความปล่อยวาง ต้องกินแต่เนื้อและทิ้งก้างไปเสร็จ แล้วทุกอย่างนั้นท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆตลอดเวลา ท่านจะไม่จับผิดใครเลย จะไม่เพ่งโทษใครเลย เพราะว่าประโยชน์จะเกิดขึ้นท่านทุกอย่าง ถ้างั้นอย่าเลยจับผิดมากเท่าไหร่ ผิดก็ไปรวมตัวที่ใจท่านเอง แล้วอย่างเงี้ยมันจะมีความสุขไหมถ้างั้นไม่ว่าจะมองพระหรือมองใครก็ตาม แทนที่จะได้ประโยชน์ แม้กระทั่งพระสอนเรื่องดี เราก็ยังไปหาช่องว่าง หาเรื่องไม่ดีเข้ามาให้ได้ แล้วอย่างเงี้ยมันจะมีดีได้อย่างไร